เก้า สำนวนสุภาษิตไทย หนึ่ง ชวนฉุกให้คิดซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน หมายถึงการทำดีไม่ต้องคอยระแวงใคร แต่หากคดโกงไม่สุจริตไม่ซื่อตรงสักวันอาจจะเดือดร้อน เมื่อความจริงเปิดเผยมักใช้เชิงสั่งสอนให้คนมั่นแต่ทำความดีซื่อสัตย์ไม่คิดคดโกงใคร สอง ปลาหมอตายเพราะปาก หมายถึงการพูดพล่อยๆไปเรื่อย โดยไม่ยั้งคิดสุดท้ายตนเองก็ได้รับอันตรายจากคำพูดนั้น เป็นสำนวนสุภาษิตเชิงสั่งสอนให้ฉุกคิดก่อนพูดไม่ควรพูดเรื่องที่อาจจะนำภัยสู่ตัวในภายหลัง สาม แกว่งเท้าหาเสี้ยน หมายถึงคนที่เข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น จนทำให้ตัวเองได้รับความเดือดร้อนมักใช้ตักเตือนให้คิดว่าไม่ควรเป็นยุ่งข้องเกี่ยวกับเรื่องของผู้อื่น โดยไม่จำเป็นเพราะอาจนำภัยมาสู่ตนได้เช่นกัน สี่ ขว้างงูไม่พ้นคอ หมายถึงผู้นั้นมีปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งพยายามจะปัดปัญหาให้พ้นจากตัวแต่แล้วก็ไม่สามารถปัดความรับผิดชอบไปได้ต้องได้รับผลกระทบจากปัญหานั้นอายุดีที่มาของสำนวนเปรียบเหมือนกับการขว้างงูออกไปจากตัว แต่เนื่องจากงูตัวยาว จึงยังใช้หางรัดคอผู้ขว้างไว้อยู่ดีผู้ขว้าง จึงไม่สามารถขว้างงูให้พ้นจากตนเองได้ ห้า ฟ้าไม่กระเทือนสันหลัง หมายถึงอำนาจเบื้องบน หรือผู้ปกครองยังไม่ลงโทษทันใช้ในสำนวนว่าถ้าฟ้าไม่กระเทือนสันหลังก็ยังไม่รู้สึก มักใช้เปรียบเทียบกับคนที่ดื้อด้านหัวรั้นต้องโดนลงโทษก่อนถึงจะสำนึกได้ หก ยาวบั่นสั้นต่อ หมายถึงรักจะอยู่ด้วยกันนานๆให้ตัดความคิดอาฆาตพยาบาทรักจะอยู่ด้วยกันสั้นๆให้คิดอาฆาตพยาบาทเข้าไว้เป็นการเปรียบเปรยถึงความสัมพันธ์หากต้องการที่จะรักกันให้นานนั้นให้ทำการบั่นทำความดีต่อกันเพื่อความสัมพันธ์ระยะยาวซึ่งหมายถึงการตัดความคิดอาฆาตพยาบาทความไม่หวังดีออกไปสั้นให้ต่อนั้นหมายถึงการต่อความคิดอาฆาตพยาบาทความไม่หวังดีหรือสิ่งที่จะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ซึ่งจะเป็นการทำลายความสัมพันธ์ให้สิ้นสุดลงเร็วมากยิ่งขึ้น เจ็ด วัวใครเข้าคอกคนนั้น หมายถึงกรรมที่ใครสร้างไว้ย่อมส่งผลให้แก่ผู้นั้นดุจวัวที่กลับเข้าคอกของมันเอง หรือกรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนองใครที่ทำกรรมอะไรไว้ย่อมได้รับผลกรรมจากการกระทำที่ตัวเองได้ทำไว้ไม่ช้าก็เร็ว แปด สุกเอาเผากิน หมายถึงทำแค่ให้เสร็จเสร็จให้พ้นพ้นไปทำอย่างลวกๆ โดยไม่ได้คำนึงถึงผลที่ออกมาว่าดีหรือไม่ เก้า คนล้มอย่าข้าม หมายถึงไม่ควรไปดูถูกคนที่ตกต่ำล้มเหลวผิดพลาด หรือกำลังลำบากในชีวิตไม่ควรไปดูถูก หรือเหยียบหยามเขาเนื่องจากในภายภาคหน้า เขาอาจจะกอบกู้ฐานะเดิมกลับมาได้อีกครั้ง